สวัสดี FC ทุกท่าน นี่
เข้ามากันเยอะๆก่อนนะคะ กี่คนแล้วเนี่ย
ใส่แมสยัง ใส่แมสยัง
นี่สวัสดี
โอเคใส่มาแล้วใส่แล้วโอเค สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่าน
มันหลวมแล้วว่าหรือว่า
มันจะพัง นะ FC เข้ามากันเยอะหรือยังเนี่ย เดี๋ยวจะได้คุยกันเมาส์กันทีเดียว วันนี้เพื่อนๆอยู่กันเต็มพร้อมหน้าพร้อมตา ใส่แมสทุกคนนะ
อ้าวคุณอ้อยมาแล้วนี่สวัสดีคุณอ้อยนะคะ
ดวงสุดา 17
จำได้
ขากล้องก็ไม่สม ประกอบ สวัสดีคุณอ้อยดวงสุดา
สวัสด
สวัสดีคุณอ้อยดวงีสุดา ไม่เครียดนะ เราจะรอดไปด้วยกัน โอเค
อ้าวคุณไก่คุณไก่มาแล้วสวัสดีค่ะคุณไก
ตลกว่ะ อยู่ด้วยกัน่ได้อะเนี่ย
สบายดีนะคะ
สวัสดี
คุณไก่เป็นยังไงบ้างสถานการณ์ทางบ้าน
โอ้โห
ไม่ออกไปข้างนอกนะคะคุณไก่อย่าลืมใส่หน้ากากนะคะ
ใช่ แล้วก็มีครอบครัวมีลูกเต้าดูแลด้วยไม่ใช่แบบไอ้นี่
ค่ะ ค่ะฉีดวัคซีนหรือยังคะคุณไก่อ้าวคุณทรายเข้ามาแล้วคุณทรายสวัสดีค่ะน้องทราย
คุยกับใครวะ
เอ้าคุณแอร์ก็มาคุณออกก็มา
คุยกับใครวะ ถ่ายวิดีโอคุยกับใครวะ
บอกว่าคุยได้ไม่เชื่อ
พี่เธอจะคนอาการหนักกว่าละ
ปวดหัว
ไม่ได้ไลฟ์สดอ่ะถ่ายวิดีโอคุยกับใครวะ
ก็เหมือนเราไลฟ์สดอยู่ไง
อ๋อ
พิมรี่พาย
ไลฟ์ทิป
อืม
ตายแล้ว
โอ้ดูเขายืนเหมือนคนรำลึกผิดอะไรสักอย่างอ่ะ
จะไปปิดเครื่องซีหรอก
ไป กลับบ้าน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 โอเค
เชิญนะเชิญนะ
วันนี้ไม่มีอะไรจะมาเหล่านะก็คือ้
เฮ ย
ดูบรรยากาศ
กูกลับมาพูดเหมือนใครรู้ป่ะ
ระหว่าง เรา
นายกตู่ เหมือนเลย
นะจ๊ะไม่เอานะคำพูดนี้ขอกูขอ
นะจ๊ะ นะจ๊ะ
โอเคโอเคก็ทุกคนเตรียมตัวกลับบ้านนะครับตอนนี้ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะ นี่
มันไลฟ์สดใหญ่เลยแถลงข่าวอยู่คนเดียว
แล้ว ฝากถึง ผู้ที่รู้ตัวว่าเสี่ยงด้วยก็แจ้งด้วยว่าเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงอะไรยังไง อ้าวนี่ อ้าวแล้วกลับกันไม่ชวนกูกลับด้วย อ้าว โอเคอ้าวปิดไฟด้วยโอ้ยเขาปิดแล้วครับผมกลับแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ